ประกาศแล้ว สาม นักแสดงสาวที่จะมารับบท สาม สาว Powerpuff Girl ฉบับ Live Action สวัสดีครับ กลับมาพบกับหนังหุ้มปลายอีกแล้วนะครับ รายการข่าวหนังอัปเดตสุดไวที่ใส่ใจมามอบให้คุณ วันนี้เรามีข่าวล่าสุด Powerpuff Girl ฉบับ Live Action มาฝากกันครับ ซี ดับเบิลยู เคาะแล้วว่าใครจะได้มาแสดงเป็นสามสาว Powerpuff Girls ในฉบับ Live Action กันบ้าง อันได้แก่ หนึ่ง Chloe Bennet จาก Agent of ส ไอ อี แอล ดี เป็น Blossom สาวชุดแดง หัวหน้าทีม สาวอัจฉริยะที่เริ่มเหนื่อยหน่ายกับการเป็นซุปเปอร์ฮีโร่มาตั้งแต่เด็กๆ เธอรักสันโดษ และอาจจะเป็นคนที่ขี้กังวลอยู่บ้าง เธอจะกลับมาเป็นหัวหน้าทีมอีกครั้งก็ต่อเมื่อทุกอย่าง จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เธอตั้งขึ้นมาใหม่ในครั้งนี้ สอง Dove Cameron จาก Descendants เป็น Bubbles สาวชุดฟ้าที่ร่าเริงสดใสไม่เคยเปลี่ยน ถึงแม้จะโตเป็นสาวแล้วก็ตาม แต่เธอก็ยังมีความแข็งแกร่งเฉลียวฉลาด และพร้อมจะกลับมาเป็นฮีโร่ที่มีคนรักเธอทั้งอเมริกาอยู่เสมอ สาม ยาน่าเฮอร์รอสจาก Jack the Little Pill เป็นบัตเตอร์คัพสาวชุดเขียวเด็กแสบของทีม ผู้พยายามที่จะละทิ้งอดีต และหนีไปจากความทรงจำอันเลวร้ายบางอย่าง เธอเป็นคนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์สูง เธอจึงปลีกตัวไปใช้ชีวิตในวัยรุ่นแบบเงียบๆ ไม่ชอบเปิดเผยตัวเองว่าเป็นใครและทำอะไรมา โดยซีรีส์นี้จะสร้างมาจากฉบับแอนิเมชันซีรีส์ที่ฉายทาง Cartoon Network ของ Craig McCracken ซึ่งเป็นเรื่องราวของสามสาวตัวจิ๋วที่มีชื่อว่า Blossom Bubbles และ Buttercup ในอดีตพวกเธอเคยเป็นซูเปอร์ฮีโร่เด็กของอเมริกา แต่ตอนนี้ทั้ง สาม คนได้โตเป็นสาวสวยในวัย ยี่สิบ ปีกันหมดแล้ว และการที่พวกเธอต่างก็ต้องสูญเสียเวลาในช่วงวัยเด็กไปกับการต่อสู้กู้โลกกับพวกวายร้ายมาตลอดทำให้เธอโหยหาชีวิตปกติแบบคนทั่วไป และแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง แต่เมื่อมีภัยร้ายบางอย่างกลับมาสู่โลก พวกเธอจะกลับมารวมตัวกันเป็น Powerpuff Girl อีกครั้งหรือไม่ นั่นเป็นคำถามที่มีแต่พวกเธอเท่านั้นที่จะตอบได้ เฮเตอร์ เฮเธอร์ เรชเนอร์ จากเวโรนิก้า มาส และดิอาโบ โคดี้จากจูโน่รับหน้าที่เขียนบทและอำนวยการสร้าง และจะกำกับโดยแม็กกี้ ไคลี่แม่ก็เป็นหนัง live action อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจและน่าจับตามองเลยทีเดียว ว่าสามสาว Powerpuff Girl จากการ์ตูน เมื่อเป็น live action แล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง และถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงเกี่ยวกับ Powerpuff Girl ในเวอร์ชันนี้ ทางหนังหุ้มปลายจะรีบเอามารายงานให้แฟนๆ ได้ทราบก่อนใครแน่นอนครับ และตามธรรมเนียมครับ ก่อนที่เราจะไปตามข่าว Powerpuff Girl กันต่อ หนังหุ้มปลายก็แนะนำให้หยิบหนัง Live Action ทำนองเดียวกันนี้ อย่าง Dora and the Lost City of Gold ที่สร้างจากการ์ตูนมาชมกันไป พลางๆก่อนในช่วงนี้ก็เข้าท่าดีไม่น้อยนะครับ และสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Jingle Bell เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราหนังหุ้มปลายนะครับ และตอนนี้หนังหุ้มปลายก็สามารถติดตามได้แล้วทั้ง Facebook และ YouTube นะครับยังไงฝากติดตามทั้งสองช่องทางนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ